Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้จะลุยด่านห้องทดลองซากวัสซากวัตถุ จะอ่านว่าวัสดุแล้วเมื่อกี้ น่าจะมีธาตุซากใช่ไหม พอชื่อมันบอกมาอย่างนั้นอะธาตุซากปะ เดี๋ยวต้องหาตัวที่สู้กับธาตุซากไว้หน่อยครับ หาก่อนนะ อย่าเพิ่ง ตัวตีธาตุซากผมมีแมวเมดูซ่าตัวหนึ่ง เพราะว่าผมไปเล่นด่านไหนมาแล้วมันได้ร่างจริงมานะ ยังไม่ได้ลงคลิปเลยทุกคนหมักไว้เยอะมากครับ ช่วงนี้ต้อง ต้องทยอย แมวนากา โอ้ย พญานาคเหรอ อ่า อันนี้เขาว่ากันว่านะทุกคนเขาบอกว่าพญานาคนี่มันมีอยู่หลายประเทศเลยนะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น culture ร่วมอะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอหาคำไทยแป๊บนึง วัฒนธรรม เออ วัฒนธรรมร่วมอะครับ ลองสังเกตไหมว่าแบบถ้าเราไปตาม เราดูตามเน็ตก็ตะอ่าเน็ตแต่ละสถานที่แบบเนี้ย ในแต่ละประเทศอะที่อยู่ในแถบเอเชียก็จะมีแบบดราก้อนนะครับ ดราก้อนที่มีแบบหลายลักษณะอย่างของเราดราก้อนของเราจะเป็นนากาแบบเนี้ยพญานาคเออไหนอะซาก ยังไม่เจอธาตุซากเลยนะกระลอกออกมาเร็วๆไม่มีเว้ยเจอบันบันจิ๋วนะครับหลังๆเจอบันบันจิ๋วเยอะเนาะเออกลัวที่ไหนล่ะมาดิแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวสู้ธาตุลอยมาแต่ยังไงเราก็จะผ่านครับเราก็จะผ่านมันไปให้ได้นะไปแคนแคนเลยอุ้ยตัวนี้ <laughs> เฮ้ยมันอันนี้มันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมธาตุโลหะปะเนี่ยข้างบนเป็นไอ้นี่ครับเป็นหมาขี่อยู่เฮ้ยแต่มันมีความลอยอยู่มันธาตุลอยโลหะปะเนี่ยคือไม่ได้เอาตัวตีธาตุลอยมาด้วยแล้วก็ไม่ได้เอาตัวตีธาตุโลหะมาด้วยครับเวรกรรมแล้วเนี่ยไม่น่าจะต้านไหวไอ้เราก็จัดทัพแบบว่ามาสู้ธาตุซากเนี่ยมันไม่ใช่ธาตุซากครับพลังเอสดิกอะมาตัวอะไรวะแล้วดูดิปังปังอะทุบฉันเลยทุบฉันเลยโอ้เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยเมคาบันเป็นธาตุลอยนะครับธาตุลอยมันไม่มีซากใช่ไหม ธาตุลอยเราเอาตัวไหนดีเดี๋ยวนะขอดู โอ้ธาตุลอยในอยู่ในแลพิเศษไม่ค่อยได้เอามาใช้เลยอะ อนาคตมันต้องใช้นะ แต่ยังเรายังไม่ได้ปั้นตัวไหนเลยครับ ธาตุลอยตัวนี้เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน เงินไม่น่าจะถึงทันครับ นี่ไงเจฟฟิโอนี่ธาตุลอยใช่ คือเจฟฟิโอนี่เนี่ย ช่วยเราผ่านด่านบันๆในจักรวรรดิแมวยุคแรกมาได้นะครับ เอาแมวปลาหมึกไป ไปรับพลังหน่อยสิ จะไหวปะเนี่ย เดี๋ยวแล้วด่านแรกก็คือเปิดมาเจอตัวนี้เลยแล้วด่านหลังๆจะเป็นไงเนี่ย มันจะอึดถึกทนเอ่อถึกทนไหม เมคาบันนะครับ ถามว่าเท่ไหมอุ้ยโคตรเท่เลยชอบสไตล์หุ่นยนต์อยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งเห็น background ครับอันนั้นมันหมานี่ หมาซากวัตถุนี่ใช่ป่ะ เฮ้ยมันเป็นห้องแลบนี่หว่าใช่ไหม เนี่ย แสดงว่าต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังครับ เหมือนเป็นการฟื้นฟูอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันของเราก็น่าจะเป็นประมาณว่าไดโนเสาร์ ซากดึกดำบรรพ์อะไรแบบเนี้ย ในโปเกมอนก็จะเป็นพวก คาบูโตะคาบูท็อปอะไรแบบเนี้ยเนาะ ออมไนท์ออมสตาร์ มาแล้วมันมาแล้ว สรุปเป็นธาตุลอยนะครับไม่ใช่ธาตุโลหะ ค่อยอุ่นใจหน่อย ถ้าเป็นบอสโลหะนี่คือแบบท้อเลยนะฉันท้อเลยนะ ตบพัวนี่ อื้อหือเฟียวนี่ ดึงพลังของเจ้าออกมาให้หมด เออนั่นแหละ เป็นไงล่ะนี่มันชะลอด้วยเหรอ ขอดูอีกรอบได้ไหม เฟียวนี่ตบพัวนั่นแหละไม่เห็นสัญลักษณ์ว่ะ แต่มันมีมันนิ่งหน่อยๆนะ ขออีกที ตบนั่นแหละเออมันชะลอด้วยเห็นเห็นสัญลักษณ์อยู่แวบๆนะครับ ไม่ค่อยได้เอาเจ๊มาใช้เท่าไหร่แต่ว่า บอกเลยว่า เจ๊สวยมากนะครับหุ่นดีด้วยเห็นป่ะเห็นน่องขาไหมนะ เออ รู้สึก โชคดีที่สุ่มได้เจ๊มา อืม น่าจะไหวอยู่นะฮะ ผมว่านะน่าจะไหวอยู่นะ น่าจะพอจัดการได้ครับ แต่มันเพิ่งด่านแรกไงทุกคนมันยัง มันน่าจะมีเท่าไหร่ห้าหกด่านนะปกติมันก็จะมีห้าหกด่านเนาะ ไอ้ด่านที่แล้วอะไรนะตำนานสิ้นสุด ปรากฏว่าโดนหลอกครับจริงๆมันไม่สิ้นสุดมันยังมีด่านต่อคือด่านนี้ใหม่เนี่ย อืม แต่มันคือด่านตำนานเหลืองไงเห็นเขาว่ามีตำนานเขียวอีกนะ ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาไกลขนาดนี้ และจะเล่นได้นานขนาดนี้เหมือนกันนะอ่ะ ค่อยๆเล่นไปครับ ช่วงนี้อีเวนต์ก็เยอะเหลือเกิน สรุปก็คือ เดี๋ยวผมว่าจะสุ่มตู้ไอ้นี่ครับ ตู้ Uber Uber Face นะมีธาตุขาวด้วย ถ้าเราได้ตาฟ้าธาตุขาวมามันจะแบบเล่นง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะ ฉันคือตำอะไรเนี่ยใช่ไหมฉันคือตำนานปะ ตัวอักษรเล็กจัง เฮ้ยเมคาบัตเฮ้ยได้ตัวนี้เหรอ ใช่ไหม ได้ทองสองเอ้า มีด่านเดียวด้วย อ๋อ มันคือด่านบอสเหรอครับ โจะเอ้า งงอะไร <laughs> ก็คือ อืม มันคือด่านบอสของด่านเรื่องราวตำนานเหลืองใช่ไหม และดังนั้นเมื่อได้ปลดปล่อยแมวที่ติดอยู่ในดินแดนแห่งตำนาน พวกแมวก็กลับไปอยู่ยุคสมัยของพวกมัน ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะเจ้าเหมียว โอ้ พวกมันมีของฝากมาด้วยเหรอ ดีใจดีจัง ช็อกโกแลตถั่วเมคคาเดเมียเหรอ อืม เราแค่หวังจะได้อะไรที่แบบ เออ เถอะ ด้วยความช่วยเหลือจากแมวตำนาน แมวศึกก็เกษียณตัวเองมาได้ในที่สุด และได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขตลอดชั่วกาลนาน นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นหรอก มีคนเผลอไปนั่งทับปุ่มเครื่องเดินทางข้ามเวลา ตอนนี้พวกแมวเลยถูกส่งไปที่สถานที่สุดประหลาดที่ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อมาก่อน ฉันไม่ได้เป็นคนนั่งทับนะสาบานได้ เมื่อวานฉันบังเอิญเจอผู้จัดการฝ่ายตลาดพวก อ่าของพวกแมวศึกอีกครั้ง ฉันไม่ได้ถามหรอกนะแต่เขาบอกข้อมูลความลับสุดยอดมากมายกับฉันอีกแล้ว ดูเหมือนว่าที่ที่พวกแมวศึกโดนส่งไป พวกกองทัพแมวที่หลงไปพบแมวตัวอื่นเข้าที่ตั้งแต่เมืองโอ้เดี๋ยวก่อนอ่านไม่ทันว่ะ นักซิ่งมอเตอร์ไซค์หรือสมาชิกด้อมมาสักอย่างอ่ะมีชีวิตมีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดบอกได้ ยุคไหนกันแน่อ่ะ ค้นพบว่าตำนานบางคนจริงๆเป็นแค่ลูกหลานของฮีโร่ในตำนานตัวจริงอีกที พวกแมวยังค้นพบสมาชิกมืดที่วิจัยด้านค้นคว้าความรู้ต้องห้าม แง่ล่ะพวกมันสงสัยใคร่รู้มากเกินไปและตัดสินใจอยู่ทันทีเลยหมดหนทางช่วยจริงๆ พวกแมวนี่เนอะ ฉันพยายามหยุดพวกเขา และมันก็กลายเป็นข่าวใหญ่แน่นอนว่ารัฐบาลต้องการคำตอบทันทีแต่พวกแมวแค่ซ่อนตัวอยู่ในตู้รัฐบาลกลับไปเองเอาเป็นว่าดูเหมือนว่าพวกแมวศึกเป็น master ของการเดินทางข้ามเวลาแบบไม่ต้องสงสัย อ่านไม่ทัน จัดเลยนะเจ้าเหมียว พวกแกทำได้อยู่แล้วเจ้าเหมียว ขอเสียงชัยโยสามทีให้กับแมวศึกหน่อย มุ่งต่อไปสู่ตำนานประหลาด อ๋อต่อไปก็ตำนานเขียวได้อีกอย่างก็คือตำนานประหลาดใช่ไหมอ่ะโอเค แสดงว่าอนาคตเราจะต้องเจอกับ monster แปลกประหลาดอีก หลายตัวมากๆแน่ๆครับ ก็ดีนะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าผมรอพี่เล่นจบด่านตำนานจนเหงือกแห้งแล้ว <laughs> อ่ะโอเค ปลดล็อกหมาป่าอุรุนเลเวลสามสิบครับ เฮ้ย เหรอ ตัวเดียวเหรอ เนียนดำเล็ก เฮ้ย อันนี้แมวพิเศษนี่ใช่ป่ะ อัปเกรดไปที่เลเวลสามสิบได้ แล้วปลดล็อกร่างจริง นี่ไง มี มีนา มุซาชิด้วยครับ โอเคเลย ตำนานประหลาดต่อเนื่อง level up แมวอยู่ที่ห้า ค้นพบปริศนาที่หายากยิ่งขึ้นไป ปลดล็อกบริษัท ออโตโต้ อะไรวะ อ่ะแล้วสรุปปลดล็อกแมวเลเวลห้าสิบไหมอะไม่ไม่ได้ปลดล็อกเหรอ ฮึ ตำนานใหม่ปลดล็อกร่างจริงแมวเมคาบัน อ่า อืมอืมอะไรล่ะในขอดูหน่อยสิ อ่า <laughs> คือแมวไปยึดมาใช่ไหม ตอนแรกหมามันขี่อยู่ก็คือแมวเราไปยึดมาครับ ดูร่างจริงเอาเอา เอ็ก พี หมด นั่นอืมว่าแล้วเชียวว่ามันต้องใช้ ผลไม้เอ๊ะอาวุโสเหรอ ได้จากไหนอ่ะ ไอ้ผลไม้สีเขียวยังไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสครับ อ่า สำเร็จหนึ่งภารกิจ อ่ะโอเคอันนี้คือปลดล็อกด่านนี้ใช่ไหม กรงเล็บขบแมวเนี่ยเลเวลสิบ ไม่ได้เล่นเลยคิดถึงมากเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่น แล้วทำไมมันมีตัวแพลทินัมแจกด้วยว่ามันคืออะไรต้องเล่นอะไรอ่ะ เหรียญตาเหมียวครับ L อ๋อโอเค เออปลดล็อกไปแล้วหนึ่งหน้าทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันใหม่นะครับ มีปลดล็อกอะไรอีกอะ ฮะ อ๋อเมคาบัน เรียบร้อย น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วก็ คลิปนี้ เดี๋ยวขอจบไปที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ก้าวเข้าสู่ตำนานบทใหม่กันนะ ว่าแต่เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวต้องมาเก็บ เอ็ก พี มาอัพแมวด้วย หลายตัวเรายังไม่ได้อัพนะครับ เฮ้ยแต่เท่อยู่นะ เก่งหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองเอาไปใช้ดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะนีโม่ไต้ฝุ่นคืออะไรวะ มีด่านใหม่โผล่มาอีกแล้วทุกคนตำนานบทใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ